สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะ ธาตุดินประกอบไปด้วยชาวราศีมังกรพฤษภแล้วก็ชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะสำหรับคนที่เขาเพิ่งมาเจอคลิปนี้นะคะ มาเจอกันครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ โพสต์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ช่องของเราแบ่งออกเป็น 3 สถานะค่ะ คนโสดไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในเวของคนโสดกันก่อนค่ะสำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเป็นไงบ้าง พลังงาน 9 ใบนี้นะคะ เป็นของคุณเลย ตึงนะ คนโสดเปิดมาก็คือตึงเลยนะคะ รู้สึกเหมือนช่วงนี้อึดอัดใจอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ไม่ได้อยากที่จะมีครอบครัว ไม่ได้อยากที่จะมีแฟน ไม่ได้อยากที่จะรับผิดชอบอะไรใดๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์คือไม่พร้อม ช่วงนี้คือเหนื่อย อยากไปเที่ยว อยากพักผ่อน รู้สึกว่ามุมมองในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้มองเปลี่ยนไปเยอะมากๆ จากประสบการณ์หรือจากเหตุการณ์ที่คุณได้พบได้เจอทำให้คุณรักคนยากขึ้น ไว้ใจใครได้ยากขึ้นนะ แต่สุดท้ายเราก็ยังเหงาอยู่ดีใช่ไหม มีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ ผ่านแอปหาคู่ เป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้น The Sun นะ เป็นการเดินทางในทิศตะวันออกนะคะ อาจจะเจอคนที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี สมุทรปราการ หรือปริมณฑลอะไรที่อยู่แนวแบบหันมาทางภาคตะวันออกอย่างนี้ก็คือโดดเด่นมากนะคะ ไพ่ขึ้นว่าคุณจะได้พบเจอหนึ่งคือ The Star The Star เนี่ยอารมณ์เหมือนคนที่เขามีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่กว้างขวางรู้จักคนค่อนข้างเยอะนะคะ The Star หรือไม่คนคนนี้อาจจะมีเสน่ห์มากๆ หน้าตาดีมากๆ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนคุณจะแลดูชอบเขาเหมือนกันนะคะ จากที่ปิดใจหรือว่าจากที่ไม่เคยแบบยังไงอะเปิดให้ใครเลย คุณอาจจะได้พบเจอกับใครคนนี้ผ่านโซเชียลมีเดียแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาขยายให้คุณกันนิดนึงนะคะ ชาวธาตุดินนะ ถ้าสมมุติว่าคุณได้เจอคนคนนี้เนี่ยที่เขาเป็น The Star ของคุณนะ คนในใจของคุณเลย ความสัมพันธ์เป็นไงคะ โห คุณทำทุกวิถีทางเลยนะคะ ชาวธาตุดิน เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังคงอยู่ โอ้ ไปสืบมานิดนึงนะ คุณได้พบเจอกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณเข้าไปยุ่งด้วยเนี่ย ความสัมพันธ์เขาแลดูเยอะจังเลย และดูวุ่นวายจังเลย อาจจะไม่ได้มีคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกคนเดียวก็ได้นะคะ อาจจะคุยซ้อนนะ อาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ยากตั้งแต่คุยกันครั้งแรกเลย และดูแบบ เจอไม่ได้ นัดเจอยาก โทรหาก็ไม่ค่อยได้ คุยกันก็แบบ มันไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่สามารถคุยกันได้แบบ 4 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คุณต้องระวังนะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถามว่าในบริบทความสัมพันธ์เป็นยังไง คุณสู้ไหม กิฟว่าคุณไม่สู้นะ อาจ ก็ต้องใช้คำว่าอาจจะพยายามลองพยายามดูก่อนในช่วงแรกเนาะเพราะมันต้องอาศัยในเรื่องของการปรับตัวนะคะแต่กิฟรู้สึกว่าคุณไม่สู้คุณไม่เอาคุณพยายามแล้วคุณรู้สึกว่ามันยากจังเลยเดือนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเจอแค่1หรือ2คนเท่านั้นนะคะที่ดูแล้วจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์แต่มันก็พัฒนาไม่ได้เป็นเมษาที่จะต้องอยู่แบบเหงาๆนะคะคอยดูคนอื่นเขาไปสาดน้ำสงกรานต์แล้วเราก็เดินแบบถือขันเปียกๆไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ในทำนองนั้นไปก่อนนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อค่ะ มาค่ะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะในเดือนเมษายนนี้พลังงาน9ใบนี้นะคะเป็นของคุณนั่นเอง ความสัมพันธ์เป็นไงบ้างรู้สึกผูกพันกับคนคนหนึ่งมากๆนะคะไพ่ขึ้น6ถ้วยเลยคนคนนี้เหมือนคนในครอบครัวคุณเลยอะเหมือนคุณทำอะไรนะคะคุณก็รู้สึกว่า มันมีเขาแล้วมันอุ่นใจมากๆไพ่ขึ้น6ถ้วยนะ6ถ้วยเป็นพลังงานของความผูกพันมากๆจะเจอกันนานจะเจอกันช้าจะเจอกันกี่เดือนกี่วันคือคุณรู้สึกว่าแบบ คนคนนี้ทำไมมันทัชจังวะคนคนนี้มันตัดไม่ได้สักทีวะมันเป็นคนที่แบบว่าเหมือนคุณแบบ เหมือนไม่ใส่ใจนะ แต่ รู้สึกว่าผูกพันแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยมันคือความผูกพันที่แลดูเหนียวแน่นนะคะสำหรับ ชาวธาตุดินเนาะ ความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่ขึ้น2เหรียญก็ยังคงคอนเน็กนะคะกันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไพ่ขึ้น5ไม้เท้ามาคั่นกลางคุณรู้สึกว่าคนคนนี้บางทีอาจจะมีในเรื่องของ ความไม่เข้าใจกันความมุทะลุอะไรบางอย่างหรือความรู้สึกที่มันแลไปด้วยกันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่คุณเลยชั่งใจว่าความสัมพันธ์นี้เอายังไงคุณเลยลองเงียบด้วยนะคะในเดือนเมษายนนี้คุณพยายามที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะแต่คุณถอยแบบไม่ได้ปล่อยวางอะถอยแบบตามส่องถอยแบบตามดูถอยแบบตามติดชีวิตกับคนคนนี้มากๆแต่ก็ไม่ได้เข้าใกล้หรือว่าไม่ได้คุยกันแบบปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะเดือนนี้คุณเงียบมาก <laughs> เงียบแบบใจหายมากเลยอะชาวธาตุดิน3เหรียญแต่ลึกๆในใจก็คือไม่ได้เงียบปล่อยให้รู้สึกว่าเคว้งขนาดนั้นคุณก็ยังใจแบบอยากที่จะพูดอยากที่จะคุยอยากที่จะคอนเน็กเนี่ย3เหรียญกับ6ถ้วยก็คือยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตแต่เป็นเดือนที่คุณเฝ้าสังเกตนะคะสถานการณ์นะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบราบรื่นเท่าที่ควร มาค่ะเรามาดูนะคะในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อคนคนนี้ค่ะคู่คนนี้หน่อย10ไม้เท้า 6 ดาบ The World นะคะ เกมรู้สึกว่าคุณก็เหมือนจะพยายามแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพยายามกับความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้นนะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ perfect มากๆ หรือเป็นคนที่แม่งโคตร strong เลยอะไพ่ The World อะคือคนที่แบบสามารถ control หรือว่าคุณแบบ ไปคุยหรือไปชอบกับคนที่รู้สึกว่าเขากำแพงสูงมากๆนะคะ แต่คุณก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าคนคนนี้ก็น่าแบบ น่าสงสารเขาเหมือนกัน เขาอาจจะมีปมมีแผลมีอะไรในใจหรือเปล่าที่บางทีคุณเข้าไปแล้วเหมือนไปตอกย้ำปมเขาไปทำให้เขารู้สึกแบบแย่มากกว่าเดิมอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาณตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าเหมือนคุณก็ถอยออกมาเยอะจริงๆนะ การ take action เป็นไงคะ The Sun ค่ะ Justice ค่ะเกิดการตัดสินใจอะไรใดๆนะคะในเดือนนี้แน่นอน ไพ่ขึ้น2ดาบไพ่ขึ้น8ไม้เท้าน่าจะมีในเรื่องของการพูดคุยอะไรกันบางอย่างเนี่ยแหละค่ะให้มันอยู่ในแนวโน้มเหมือนเปิดใจกิฟว่าคุณจะเปิดใจของตัวเองมากขึ้นนะคะว่ารู้สึกยังไงก็พูดไปแบบนั้นแล้วก็เป็นคนที่เถนตรงกับตัวเขาเหมือนกันไม่อยากให้ผิดใจกันเพราะรู้สึกว่าคนคนนี้คือเหมือน safe zone ของเราอะไม่อยากที่จะแบบทำให้เขารู้สึกไม่ดีก็เลยเลือกที่จะพูดออกไปแบบเนี้ยเปิดเผย The Sun Justice คือการตัดสินใจ8ไม้เท้าก็คือโพล่งไปเลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการมาพบมาเจอกันก็ได้ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในเดือนเมษายนนะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะพลังงานของเขากันบ้างนะคะชาวธาตุดิน นึกถึงเขาไว้นะคะแล้วเรามาดูกันว่าพลังงานตรงกันไหม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ คุณถอยเยอะนะเดือนเมษาคุณเงียบแน่ๆเลยอะแล้วลองดูว่าเขาจะเงียบบ้างไหมหรือว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เฮ้ยไพ่ขึ้น6ถ้วยเหมือนกัน เขาก็รู้สึกเหนียวแน่นเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณไม่แพ้กันเลยนะคะแต่การที่เขารู้สึกกับคุณแบบนี้เห็นปะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากค่ะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยาก ที่จะไปต่อแต่ถ้าจะทิ้งไปเลยหรือจะปล่อยไปเลยมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันการ take action ของเขากิฟว่าเขาน่าจะไม่ได้พยายามที่จะหายไปจากชีวิตคุณนะ เหมือนเขาพยายามตามอารมณ์คุณมากกว่าค่ะว่าคุณตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณทำอะไรเขาก็จะพยายามรู้สึกแบบเนี้ยอัศวินถือไม้เท้าอ่ะพยายามที่จะเข้ามาดูคุณเข้ามารักษาความรู้สึกคุณมากกว่ากิฟรู้สึกแบบนี้นะ การ take action ของเขาไพ่ขึ้น The Tower ค่ะมีเกิดเหตุการณ์กระทันหันอะไรบางอย่างนะคะเกิดขึ้น มีโอกาสได้มาเจอกันแบบงงๆมีโอกาสได้พูดได้คุยหรือว่าได้ไปไหนกันแบบงงๆด้วยนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะในเดือนเมษายนนี้นะ Chariot นะคะเป็นการเดินทางค่ะเป็นการที่แบบเหมือนเขาคิดไตร่ตรองอะไรบางอย่างนะคะแล้วเขาก็เดินทางมาหาคุณแบบ คุณไม่ได้ตั้งตัวมันแปลกๆนะขยายหน่อย เป็นการเดินทางแบบไหนเหรอ มันเป็นความคิดถึง มันก็คืออยากมาหา อยากมาเจอ อยากดูว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แน่นอนค่ะ เป็นการพูดการคุย การเปิดใจ เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณกับเขานะคะ จะเปิดใจให้กันแบบเยอะมากๆ ก็คือเหมือนแบบคิดถึงก็บอกคิดถึง รู้สึกยังไงก็บอกว่ารู้สึกแบบนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วแทบจะไม่ได้ปิดบังอะไรกันสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าเปิดใจนะ แต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ก้าวหน้า เข้าใจอารมณ์นั้นปะ มันมีความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกันอยู่เยอะมาก แต่มันก็ไปได้ไม่สุดทาง มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ขึงๆ ตึงๆ กันไว้แบบนี้ก่อนนั่นเองนะคะ สำหรับชาวธาตุดินเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ สำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ 2567 ค่ะ ไพ่พลังงานทั้งหมด 9 ใบนี้เป็นของคุณนะ มาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น กิฟรู้สึกว่าตั้งแต่ทำคลิปมานะ ไพ่ The Sun ออกบ่อยมาก The Sun มันคือการเปิดเผยนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกเปิดเผยในเรื่องของความต้องการและ เป็น ไพ่ที่หมายถึงความลับอะไรบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะ ระมัดระวังนิดนึง The Sun อาจจะหมายถึงเรื่องของการมีลูกมีเด็กนะคะ เกิดขึ้นได้นะ ช่วงนี้ใครที่กำลังรอน้องนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะได้แบบอุ้มลูกอุ้มหลานอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ใครที่รออยู่เนาะ ไปค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนนี้เป็นไงบ้าง ไพ่มันเป็นแบบเด็กถือไม้เท้าค่ะ ควีนไม้เท้า เด็กถือเหรียญ คิงถือถ้วย คือมันเป็นไพ่ที่หันหลังเห็นไหม มันเป็นไพ่ควีนกับไพ่คิงถือถ้วยที่เขาเป็นไพ่คู่กันแต่เขานั่งแล้วแบบไม่คุยกันเลย ความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังในเรื่องของความนิ่งเฉย ถ้วยเนี่ยเป็นภาชนะใส่น้ำนะคะ น้ำคือของเหลวที่สามารถแปลเปลี่ยนสภาพเป็นอะไรก็ได้ และถ้วยในภาษาไพ่ยิปซีคือความรู้สึกค่ะ ช่วงนี้ความรู้สึกก็คือนิ่งมากนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ และก็แลดูมีบุคคลนะคะ อื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของพวกคุณมากๆเลย ไพ่ขึ้น1ถ้วย1ไม้เท้าพยายามที่จะปรับจูนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ก่อนหน้านี้เคยเป็นยังไงนะ 8 เหรียญนะคะ ปัจจุบันนี้เมษายนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ถ้าพวกคุณตึงกันไม่คุยกันหันหลังให้กันแบบนี้ ก็ยังคงเป็นแบบนี้นะคะ ในตลอดเดือนเมษายนเลย ความสัมพันธ์มันอาจจะได้คุยกันบ้างนะ แต่ไม่มีใครที่จะเปิดใจพร้อมที่จะรับฟังอีกฝ่ายเลยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ความสัมพันธ์ไม่น่ารักเท่าไหร่ เรามาดูความรู้สึกของพวกคุณกันค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ กับคู่ของคุณบ้างเนาะ ขอพลังงานนะคะ ให้กับชาวราศีธาตุดินกันหน่อยค่ะ ไพ่ขึ้น3ถ้วยค่ะ ไพ่ขึ้น5ถ้วย มันยังไงวะ <chuckles> เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกเหมือนแบบ ตอนนี้ทุกๆอย่างมันคือกำแพงค่ะ ทุกๆอย่างมันคือความเสียใจ ทุกๆอย่างมันคือความรู้สึกที่ กิฟว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณจะต้องรู้สึกตัวยังไง เพราะ อีกฝ่ายหนึ่งหรือคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่อะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ซึ่งไม่รู้นะ จะเกิดอะไรขึ้น เพราะดูจากพลังงานไพ่เมื่อสักครู่นี้มันเกิดจากเรื่องที่ไม่ค่อยคุยกันค่ะ เกิดจากเรื่องที่หันหลังซึ่งกันและกัน ซึ่งไพ่บางทีมันอาจจะไม่ได้หมายถึงบุคคลที่3เสมอไปนะคะ อาจจะหมายถึงความรักของคุณนะคะ มันไม่ได้หนักแน่นแล้วก็แลดูไม่ได้มั่นคงนะคะ อย่างที่ใครเข้าใจกัน ความรู้สึกของคุณก็เลยแกว่งค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจอะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์อะมันดำเนินต่อไปได้นั่นเองนะ แล้วคุณจะทำอะไรไหมคะ มาดูกันนะ อัศวินเหรียญไม่ทำค่ะ อยู่เฉยๆ เดทอะ เดทมันคือการจบนะ หรือเดทกันค่อยๆแบบสลายหายกันไปทีละนิดนะคะ ให้คุณเดทไม่ค่อยดีนะคะ ในความสัมพันธ์ อีโก้อะ ถ้าอีโก้มันเยอะมากอะ สำหรับชาวธาตุดิน ปล่อยบ้างนะ เพราะว่าชาวธาตุดินน่ะ เขาเป็นคนที่สงสารใจอ่อนก็จริง แต่บทที่จะเป็นคนที่ใจแข็งนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นแต่เหรียญ เหรียญมันคือชาวธาตุดินเลยนะคะ เหรียญก็คือช่วงนี้คุณไม่แคร์ ไม่สน no สน no care แล้วก็ ทำอะไรตามอารมณ์ทุกๆอย่างเลย ช่วงนี้ระมัดระวังนะ เมษายิ่งหน้าร้อนเข้าไปใหญ่นะคะ อาจจะเกิดจากการแตกหักจากความสัมพันธ์ได้ง่ายเช่นเดียวกันดู The Death ดิ Death มามันเป็นไพ่ที่มันไม่ได้แบบดีมาก แล้วก็ไม่ได้แย่มาก แต่มันเป็นไพ่ที่ว่าความสัมพันธ์ไหนที่มันไม่ดีมันใกล้จะจบเนาะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่ถูกเคลียร์ไปแล้ว มันจะถูกเริ่มต้นใหม่ได้ดี แต่ถ้ายังไม่เคลียร์ต้องระมัดระวังนะคะ เมษาหน้าร้อนเนี่ยเป็นเมษาที่ร้อนมากๆสำหรับชาวราศีมังกรพฤษภแล้วก็ชาวราศีกันเนาะ ทำอะไรใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อีโก้คำพูดความคิดสำคัญมาก เพราะไพ่ขึ้น9เหรียญ 9เหรียญหมายถึงคนที่แบบ ช่างมันจะเกิดอะไรก็คือไม่ได้แบบ มายอะไรใดๆมากนะคะ อันนี้คือต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ คู่ของคุณเป็นไงบ้างนะคะ สลบไปหรือยัง เพราะว่าไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการหันหลังเนาะ ไม่คุยกันเลยนะคะ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ แบบ ไพ่ขึ้นแบบคู่น่ากลัวมาก ความรู้สึกของเขาถอยแน่นอน ไพ่ขึ้น8ถ้วยนะคะ 2ดาบ ปัญหาเยอะมาก แล้วรู้สึกเหมือนค่อนข้างตึงมากๆ 9เหรียญ เมื่อกี้เห็นไหม9เหรียญที่กิ๊บบอกว่าคุณไม่แคร์ เขาก็เริ่มไม่แคร์แล้วเช่นเดียวกันเนาะ แต่6ถ้วยก็ยังคงมานะ6ถ้วยมันก็คือยังรู้สึกเหมือนเขาก็ยังตัดไม่ได้ยังอาลัยอาวรณ์เพราะ6ถ้วยมันคือความผูกพันนะคะ6ถ้วยคือครอบครัว6ถ้วยคือความผูกพัน แล้วรู้สึกว่าแบบ เขาหันหลังอะแต่หันหลังอย่างที่บอกหันหลังไม่สุดนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มองเลยนะคะว่ามีในเรื่องของบุคคลอื่นนะ แต่มองว่าคุณและเขาไม่คุยกันเลยมันเป็นอะไรเนาะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต้องไปดูนะว่าความสัมพันธ์ใครดื้อหรือเปล่านะคะ การ take action ในเดือนนี้นะคะของเขาเป็นไง ฝั่ง คู่ของคุณ toxic มากอยากคุย อยากคุย อยากเคลียร์แต่ดูเหมือนแล้วเขาก็ โอเค Death เจอ Death นะ ชาวธาตุดิน เดือนนี้อาจจะกูไม่กลับทั้งคู่นะคะปลงแล้วพยายามที่จะแบบเข้าใจแล้วในฝั่งเขานะ พยายามที่จะเข้าใจปากบอกเข้าใจแต่ใจก็คือแบบ แตกอะแตกสลาย Death หมายถึงค่อยๆแตกสลายไปเรื่อยๆนะคะและ Death ขึ้นใบสุดท้ายจบแบบนี้บอกเลยว่า ช้ำนะระมัดระวังนะมันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นแบบไพ่ไม่ได้มีดีเลยอะสำหรับคนมีคู่นะคะยังไงก็พยายามนะคะรักษาเนาะความสัมพันธ์แล้วก็รักษาความรู้สึกนะคะของกันและกันไว้และที่สำคัญอย่าลืมรักษาความรู้สึกของใจตัวเราเองด้วยนะคะเดี๋ยวกิฟคงต้องไปก่อนเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ